ร็อดเจอร์สลั่นจะสู้ต่อไปกับจิ้งจอกสยาม เบรนแดน ร็อดเจอร์ส ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ ทีมอันดับ สิบห้า ในศึกพรีเมียร์ลีก กล่าวว่าเขาพร้อมอยู่กับสโมสรตราบเท่าที่สโมสรยังต้องการเขา พร้อมยอมรับว่าเลสเตอร์กำลังต่อสู้กับการตกชั้นอยู่ตอนนี้ ร็อดเจอร์ส กุนซือเลสเตอร์กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หลังจากนัดล่าสุดเพิ่งพ่ายแพ้ต่อเซาท์แฮมป์ตันทีมที่อยู่อันดับท้ายสุดของตารางและเมื่อนายใหญ่จิ้งจอกสยามถูกถามว่าเขาจะวางแผนที่จะอยู่ต่อหรือไม่ เขาตอบว่า ตราบใดที่สโมสรต้องการผม ผมจะต่อสู้เพื่ออยู่ในตำแหน่งเสมอ ผมจะพยายามอย่างดีที่สุดและทุ่มเททุกอย่างที่นักเตะทำได้ เราอยู่ที่นี่มาสี่ปี มันเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำและเป็นความท้าทาย ผมพูดเสมอว่า ผมสนุกกับความท้าทายนี้ อย่างไรก็ตามเลสเตอร์ซิตี้มีคิวเปิดบ้านในเกมลีกพบกับเชลซีทีมอันดับ สิบ ของตารางในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย